สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Cartier ในรุ่น Tank Must เป็น Cartier Vintage หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งตัวเรือนยังเป็นเงินอยู่นะฮะ จะเป็นเงิน เก้าสองห้า ชุบด้วยทอง ยี่สิบ ไมครอนนะครับ แล้วก็เป็นระบบไขลานนะฮะ ซึ่งเป็น Cartier ในรุ่นยุคก่อนที่สภาพค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ และเรือนนี้นั้นลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่อง แล้วก็ปรับเทียบในเรื่องของเวลานะครับ มาดูขั้นตอนการเซอร์วิสกันนะครับ และนี่จะเป็นขั้นตอนแรกในการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้นั้นจะเป็นการล้างเครื่อง overhaul ทุกชิ้นส่วนนะครับ โดยการถอดชิ้นส่วนของนาฬิกาเรือนนี้ออกมาล้างทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดจักร ชุดแป้นทับจักร กระปุกลาน เส้นลานนะครับ แล้วก็จักรทุกชิ้นส่วนของนาฬิกานะครับ เพื่อจะล้างทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้นาฬิกาของท่านนั้นกลับมาใช้งานได้อย่างปกติ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ คือการเซอร์วิสล้างเครื่องนะครับ เป็นการบำรุงรักษานาฬิกาของท่านนะครับ แล้วก็ถ้าหากไม่ล้างเครื่องนั้นก็จะทำให้นาฬิกาของท่านนั้นสึกหรอได้ง่ายนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะฮะ การล้างเครื่องนั้นควรจะทำทุกๆ สามถึงห้า ปีนะครับ ล้างเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนาฬิกาที่ท่านรักนะฮะ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการทดสอบในเรื่องของเวลานะครับ การทดสอบในเรื่องของเวลานั้นต้องนำนาฬิกามา test ด้วยเครื่องทดสอบเวลานะครับ และเมื่อทดสอบในเรื่องของเวลาของนาฬิกาเรือนนี้นั้น นาฬิกาเรือนนี้เดินค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงที่สวยเลยเหมือนกันนะครับ และกำลังแตะเกือบ สามร้อย นะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด นะครับ และดีกว่าตอนรับงานอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้านาฬิกาไม่ล้างเครื่องนะครับ กำลังจะไม่ถึงนะครับ การใช้งานก็อาจจะไม่ถึง สอง วันนะครับ เมื่อลานเต็มแล้วนะฮะการไขลานที่ดีที่สุดควรจะไข สิบห้า ครั้งต่อวันนะครับ ไม่ควรเกินกว่านี้นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้สปริงลานนั้นมีอาการล้านะครับ นาฬิกาไขลานควรจะไขลานทุกๆหนึ่งวันนะครับ แล้วควรใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ควรเก็บไว้นานๆนะครับ ระบบไขลานจะแตกต่างจากระบบ automatic นะครับ และนี่จะเป็นขั้นตอนการหยอดน้ำมันของชุดทับทิมจากกรอบนะครับ เราต้องถอดออกมาทุกชิ้นส่วนเพื่อจะล้างทำความสะอาด รวมถึงการหยอดน้ำมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ และนี่จะเป็นขั้นตอนการปรับเวลานะฮะ เมื่อนาฬิกาเดินบวกหรือว่าลบจนเกินไปนะครับ เราควรจะปรับแต่งในเรื่องของเวลาให้อยู่ที่ค่าเสถียรที่สุดนะครับ ไม่ควรเกินบวกที่ ห้า และไม่ควรลบเกิน ห้า นะฮะ เป็นการ service ที่ดีที่สุด แต่ถ้าให้ perfect แล้วควรที่จะอยู่ที่บวก ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ คือบวก หนึ่ง วินาทีต่อวันนั่นดีที่สุดและ perfect ที่สุดนะฮะ และนาฬิกาก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ แล้วก็ฝากเอาไว้เช่นเคยนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับ ต้องการที่จะนำนาฬิกาสุดรักยิ่งของท่านนะครับ มา service ถึงที่ร้านก็สามารถทำได้นะครับ โดยการนำนาฬิกาของท่านนะครับ มา service ถึงที่ร้านด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานาวา ตัดใหม่พระรามสามนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าทางหูกระโจงคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะครับ แต่ถ้าหากไม่สะดวกก็สามารถส่งงานมาได้ ทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ที่เราจะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ เรือนที่เซอร์วิสเรือนนั้นมีข้อมูลมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ จะใส่มาให้ในคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ